สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบสอง มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามเวลาประเทศไทยนะคะ อยู่พร้อมกัน สาม คนค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์กำลังวรรณ คุณคมสันศรีธนวิบุญชัย และคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมคุยข่าวเช้าวันนี้นะคะ ที่ต้องติดตามใกล้ชิดวันนี้ก็ยังอยู่กันที่กรุงวอชิงตันใช่ไหมคะ คุณทรงพจน์ ประเด็นที่ต้องรอติดตามกันเลยในสัปดาห์นี้ก็คือในประเด็นที่ฝั่งสสพรรคเดโมแครตเนี่ยดำเนินการเสนอญัตติเพื่อให้สภาพิจารณาถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องนี้คืบหน้าอย่างไรแล้วบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็กำลังมีความพยายามในรัฐสภานะครับในส่วนของพรรคเดโมแครตโดยเฉพาะประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐสสแนนซี่เพโลซีก็ออกมากล่าวในวันจันทร์นี้นะครับบอกว่าสภาล่างเนี่ยจะเสนอร่างมติภายในวันนี้นะครับภายในวันนี้ก็คืออีกไม่กี่ชั่วโมงหน้านี้นะฮะเรียกร้องให้คณะรัฐมนตรีของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยใช้อำนาจตามบทแก้ไขรัฐธรรมนูญบทที่ ยี่สิบห้า เพื่อปลดประธานาธิบดีทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะครับโดยสสเพโลซีกล่าวในจดหมายที่ส่งให้กับบรรดาสมาชิกพรรคเดโมแครตบอกว่าหากว่ารองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ยังนิ่งเฉยไม่ยอมใช้อำนาจในบทบัญญัติบทที่ ยี่สิบห้า ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสภาล่างที่นำโดยพรรคเดโมแครตก็จะเริ่มกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์รอบใหม่ทันทีซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำพรรครีพับลิกันหลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาอีกเพียงไม่กี่วันก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะลงจากตำแหน่งแล้วนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เองนะฮะโดยเมื่อวานนี้มีวุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกันบางคนนะครับก็ออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยลาออกไปเลยนะครับหรือว่า พยายามที่จะกดดันไปทางประธานาธิบดีเพนซ์ให้ใช้อำนาจตามบทแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงที่พรรคเดโมแครตจะใช้กระบวนการถอดถอนนะครับถึงกระนั้นก็ยังมีการพูดถึงว่าพรรคเดโมแครตเนี่ยอาจจะใช้กระบวนการถอดถอนหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์พ้นตำแหน่งไปแล้วคือหลังจากวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับมีบางคนเสนอบอกว่ารอจนกว่าประธานาธิบดีโจไบเดนรับตำแหน่งหนึ่งร้อยวันจึงจะส่งญัตติถอดถอนให้วุฒิสภาดำเนินการนะฮะ
โอ้โห
ถามว่ามีประโยชน์อะไรถ้าจะถอดถอนหลังจากที่ประธานาธิบดีพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเพราะยังไงก็ก็ก็ออกไปจากตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ
อืม
เรื่องนี้จริงๆแล้วมีผลนะฮะมีผล อพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าหากวุฒิสภาเนี่ยเห็นว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมีความผิดตามที่ถูกกล่าวหาจริงแล้วก็สมควรถูกถอดถอนก็หมายถึงว่าผลประโยชน์และสิทธิต่างๆที่ประธานาธิบดีทรัมป์ควรจะได้หลังจากที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วอย่างเช่นเงินบำนาญอย่างเช่นการรักษาความปลอดภัยให้กับอดีตประธานาธิบดีสหรัฐจนไปตลอดชีวิตเนี่ยนะฮะซึ่งซึ่งเป็นเป็นเบเนฟิตว่าเป็นสวัสดิการของคนที่เคยเป็นประธานาธิบดีพวกนี้เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์จะไม่ได้รับเลยนะครับหากว่า
อืม
ทาง
ครับ
รัฐสภาลงมติแล้วเห็นว่าควรถอดถอนประธานาธิบดีก็เรียกว่าเป็นการตามเช็คบิลย้อนหลังนั่นเองนะฮะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์พ้นจากตำแหน่งไปแล้วทางพรรครีพับลิกันก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ด้วยเพราะก็ การที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับมาลงเล่นการเมืองอีกหลังจากที่ถูกถอดถอนนะครับหากว่าเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็จะทำให้ในสี่ปีข้างหน้าเนี่ยคนที่จะลงสมัครเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวแทนหากว่าประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้ลงรับสมัครด้วยนั่นเองครับ
อืมนั่นก็เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ยังคงเป็นวันจันทร์ตามเวลาสหรัฐกันอยู่นะคะโดยว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ประกาศนะคะว่าเขาจะเสนอให้วิลเลียมเบิร์นส์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐและอดีตทูตหลายสมัยให้เป็นทางผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ โดยบุคคลท่านนี้นะคะก็เรียกว่าคร่ำหวอดในทางกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะคะเพราะว่ารับราชการที่กระทรวงต่างประเทศสหรัฐมาแล้วถึง สามสิบสาม ปีนะคะแล้วก็ทำงานให้กับประธานาธิบดีทั้งจากฝั่งเดโมแครตและฝั่งรีพับลิกันนะคะเคยเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำรัสเซียสมัยอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชและอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะโดยคลิปวิดีโอที่เผยแพร่เมื่อวันจันทร์ค่ะว่าที่ประธานาธิบดีไบเดนก็กล่าวชมเบิร์นส์ว่าเป็นนักการทูตตัวอย่างโดยเขาและเบิร์นส์เชื่อเหมือนกันว่าข่าวกรองนั้นไม่ควรมีวาระทางการเมืองนะคะและยังระบุด้วยว่าถึงเวลาแล้วที่จะทำให้หน่วยข่าวกรองนั้นเป็นอิสระและทำให้ความเชื่อมั่นและความมั่นใจของเจ้าหน้าที่รัฐกลับคืนมาซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ด้วยเรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกเช่นกันนะคะ ไปที่สถานการณ์โควิดนะคะว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนก็เข้ารับวัคซีนโดสที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากรับวัคซีนเข็มแรกจากไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคไปนะคะแต่ว่าเข็มที่สองเนี่ยเป็นของโมเดอร์นานะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวจากฝั่งสหรัฐอีกด้านหนึ่งที่เราติดตามมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วว่าทีมงานจากองค์การอนามัยโลกจะได้เข้าจีนหรือยังเพื่อสืบหาต้นตอของโควิดตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปบ้างแล้วนะคะโดยคาดกันว่าตอนนี้ยังมีความชัดเจนออกมาแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาประเมินเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการหารือกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยวันพฤหัสบดีนี้ทีมงานกว่าสิบชีวิตขององค์การอนามัยโลกก็สามารถที่จะเดินทางเข้าไปยังประเทศจีนเพื่อสืบหาต้นตอของโควิด
อืมครับ
สิบเก้า ได้เช่นกันส่วนที่อินเดียนะคะก็ประกาศโครงการที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะเขาตั้งเป้าเลยค่ะว่าจะสามารถแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนได้สามร้อยล้านคนนะคะภายในเดือนกรกฎาคมปีนี้ซึ่งนั่นก็คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรของอินเดียนั่นเองนะคะเอาละค่ะขยับไปที่อิสราเอลกันดีกว่าก็ถือว่าเป็นประเทศที่ฉีดวัคซีนโควิดให้กับประชาชนได้รวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะโดยมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดค่ะที่ได้รับวัคซีนโดสแรกภายในระยะเวลาเพียง สาม สัปดาห์เท่านั้นเองและทางการก็ตั้งเป้าด้วยนะคะว่าจะแจกจ่ายวัคซีนให้ได้เกินครึ่งประเทศภายในเดือนมีนาคมปีนี้นะคะคุณทรงพจน์มีเรื่องราวเกี่ยวกับบทเรียนของความสำเร็จและความท้าทายของโครงการวัคซีนในอิสราเอลมาเล่าให้ฟังวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับผมต้องบอกก่อนว่าประชากรของอิสราเอลเนี่ยเขาไม่ได้มีจำนวนเยอะนะครับมีประมาณเก้าล้านคนซึ่งก็พอๆกับประชากรของนครนิวยอร์กดังนั้นเนี่ยโครงการฉีดวัคซีนของอิสราเอลก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนมากมายเมื่อเทียบกับประเทศที่มีประชากรหลายร้อยล้านคนอย่างสหรัฐหรือว่าอย่างอินเดียที่รายงานไปที่มีเป็นพันล้านคนนะฮะ แต่ว่ารัฐบาลอเมริกันเองก็อาจจะได้บทเรียนบางอย่างนะครับจาก อิสราเอลได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการแจกจ่ายกระจายวัคซีนไปตามพื้นที่ห่างไกลนะครับก็ที่จะมาพูดให้ฟังนี่ก็เป็นบทเรียนนะครับหรือว่าเป็นความสำเร็จของอิสราเอลที่หลายประเทศอาจจะนำไปใช้นะครับอย่างแรกอิสราเอลเขาใช้วิธีแยกใส่บรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กลงเพราะว่าปกติแล้ววัคซีนที่ถูกส่งมาจากบริษัทไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทคเนี่ยจะเป็นกล่องขนาดใหญ่แล้วก็มีวัคซีนอยู่ประมาณ หนึ่งพัน โดส ซึ่งจะทำให้การส่งไปยังพื้นที่ห่างไกลเนี่ยทำได้ยากวัคซีนวัคซีนนี้ทางอิสราเอลก็เลยนำมาแยกย่อยใส่ลงในกล่องขนาดเล็กลงแต่ก็ต้องขอไปทางขออนุญาตไปทางไฟเซอร์ก่อนนะครับแล้วก็ให้เหลือกล่องละประมาณหนึ่งร้อยโดสเพื่อที่จะแจกจ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องที่สองนะครับทางการอิสราเอลก็ ใช้วิธีไม่ไม่ให้มีวัคซีนเหลือทิ้งด้วยการนอกหลังจากที่ฉีดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เรียบร้อยแล้วมีวัคซีนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเขาจะให้ประชากรทั่วไปโดยทันทีนะครับใครที่มาถึงก่อน ตามศูนย์ฉีดวัคซีนเขาก็จะฉีดให้ตรงนั้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนของอิสราเอลนะครับเขาจะไม่ไปตั้งอยู่ตามโรงพยาบาลเพราะจะทำให้เกิดความแออัดในการ ในการที่จะเข้าถึงวัคซีนในการที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลเขาจะใช้วิธีตั้งศูนย์ตามสนามกีฬาตั้งศูนย์ตามอาคารขนาดใหญ่หอประชุมหรือว่าตั้งเต็นท์ขึ้นมานะครับเป็นเต็นท์ชั่วคราวโดยเฉพาะเพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยแจ้งไปยังประชาชนตั้งแต่เนิ่นๆเลยก่อนที่จะเริ่มโครงการฉีดวัคซีนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มคนที่จะเป็นกลุ่มแรกๆหรือว่ากลุ่มต่อไปที่จะต้องฉีดวัคซีนเนี่ยจะส่งข้อความผ่านแอปส่งข้อความผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับของรัฐบาลเพื่อที่จะให้คนกลุ่มนี้ได้รู้รู้ตัวล่วงหน้าแล้วก็จะมารอรับการฉีดวัคซีนได้ทันที ที่สำคัญมีการจัดทำระบบพาสปอร์ตดิจิทัลด้านสาธารณสุขให้กับผู้ที่ได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว คนกลุ่มนี้ก็เลยสามารถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดได้นะครับเดินทางไปใช้บริการร้านอาหารได้เข้าไปในนิทรรศการต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนะครับเพราะว่ามีวัคซีนแล้วอันนี้เป็นเป็นพาสปอร์ตที่จะเหมือนใบรับรองว่าคนนี้ผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วเรียบร้อยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เรื่องของการเข้าถึงชนกลุ่มน้อยอิสราเอลมีชนกลุ่มน้อยมากมายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มที่แตกต่างความแตกต่างทางศาสนาต่างๆนะครับกลุ่มคนอาหรับ กลุ่มคน ที่ไอ อัลตราออร์โธดอกซ์นะครับอันนี้ก็รัฐบาลพยายามที่จะเข้าถึงชนกลุ่มนี้ไปบอกให้พวกเขาเข้าใจถึงความปลอดภัยแล้วก็ความสำคัญของการฉีดวัคซีนตั้งแต่เนิ่นๆดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็เลยเปิดรับการฉีดวัคซีนทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่อิสราเอลเนี่ยง่ายขึ้นในการที่จะเข้าถึงประชากรกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มที่อาจจะไม่ยอมเปิดรับวัคซีนอันนี้ก็เป็นบทเรียนต่างๆของอิสราเอลนะครับเกี่ยวกับการกระจายวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งหลายประเทศนำไปใช้ได้ครับคุณนิติการ
อืมเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ถึงแม้จะบอกว่าเป็นประเทศเล็กๆ ระบบการจัดการอาจจะค่อนข้างที่จะรัดกุม แล้วก็ทำได้ง่ายกว่าประเทศที่มีประชากรมาก แต่ว่าส่วนประกอบหลายๆอย่างต่างๆเนี่ยก็ทำให้เรารู้แหละว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวอย่างของหลายประเทศทั่วโลกที่จะนำมาใช้ในการแจกจ่ายวัคซีนให้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ไปที่ความเคลื่อนไหวของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อีกเจ้าหนึ่งนะคะ
ครับผม
ที่มีมาตรการเพื่อควบคุมการใช้สื่อสังคมออนไลน์ของประชาชน เพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงในสหรัฐนะ หลังเหตุบุกอาคารรัฐสภา ล่าสุดเนี่ยเป็นคราวของสื่อสังคมออนไลน์ Parler นะคะ ที่ได้รับความนิยมในหมู่ชาวอเมริกันแนวคิดอนุรักษ์นิยม ตอนนี้ไม่สามารถใช้การบนเว็บไซต์ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ Amazon ระงับการใช้ Parler ในทุกรูปแบบจากเครือข่ายให้บริการนะคะ จากที่ว่าเขาให้เหตุผลว่ามีเนื้อหาที่เข้าข่ายยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความรุนแรงตามหลังฝั่ง Apple และ Google นะคะ ที่ดึงออกจาก App Store ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทาง ซี อี โอ สื่อสังคมออนไลน์ Parler ก็ออกมากล่าวหา Amazon รวมถึงบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อีกหลายเจ้านะ ว่ากำลังก่อสงครามกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของผู้คน ทีนี้เจ้าแอปสนทนา Parler เนี่ยเปิดตัวมาได้ประมาณ สอง ปีเท่านั้นนะคะ และได้รับความนิยมในหมู่ผู้สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ แล้วก็เริ่มมีคนใช้มากขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทางสื่อสังคมออนไลน์ยักษ์ใหญ่ทั้งจาก Facebook เอง Twitter เองเนี่ยออกมายกระดับควบคุมโพสต์ที่ละเมิดนโยบายของสื่อสังคมออนไลน์เหล่านั้น แล้วเขาก็บอกว่ายอดผู้ใช้ก็ปรับเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ Facebook และ Twitter ระงับบัญชีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หลังจากผู้สนับสนุนผู้นำสหรัฐเนี่ยเดินทางไป บุกอาคารรัฐสภาในช่วงสัปดาห์เดียวกันนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก่อนที่อดีตรัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐวิลเลียมบาร์ค่ะจะออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนก่อนเขาก็ได้กล่าวอ้างถึงความสำเร็จของ Operation Legend นะคะซึ่งเป็นปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางสหรัฐที่เริ่มใช้ในแคนซัสซิตี้มิสซูรีเป็นแห่งแรกนะคะเมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาและบอกว่าเป็นปฏิบัติการที่มีขึ้นเพื่อช่วยให้เมืองใหญ่ๆรับมือกับคดีฆาตกรรมที่พุ่งสูงค่ะเรื่องนี้คุณคมสันมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณนิติการรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกับปฏิบัติการที่ชื่อว่า Operation Legend หรือเปล่านะครับปฏิบัติการนี้เริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบ ครับในช่วงเดือนกรกฎาคมเพื่อที่จะออกกวาดล้างอาชญากรรมในเมืองที่มีเหตุความรุนแรงนะครับทีนี้เรากลับไปดูกันว่าโครงการนี้มีที่มาอย่างไรกันบ้างตามรายงานในสื่อสหรัฐนะครับเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเด็กชายวัยสี่ขวบครับที่ชื่อว่าเลเจนด์ทาลิเฟอโลถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับขณะที่นอนหลับอยู่ในบ้านที่เมืองแคนซัสซิตี้รัฐมิสซูรีโดยตามรายงานครับบอกว่าคนในครอบครัวได้ไปได้ไปมีปากเสียงกับบุคคลภายนอกนะครับก่อนที่จะนำมาซึ่งเหตุสลดใจดังกล่าว จากเหตุการณ์นี้ครับทำให้ภาครัฐได้มีการจัดตั้งปฏิบัติการที่ใช้ชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่หนูน้อยเลเจนด์ที่เสียชีวิตไปนะครับโดยโครงการนี้มีความมุ่งหมายนะครับที่จะลดจำนวนอาชญากรรมและก็การใช้อาวุธปืนตามท้องถนนที่ผิดกฎหมายซึ่งเริ่มโครงการนี้นะครับที่เมืองแคนซัสซิตี้รัฐมิสซูรีนะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นตามมาด้วยอีกแปดเมืองนะครับที่มีอัตราอาชญากรรมสูงได้แก่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ครับเมืองอัลบูเคอร์กีรัฐนิวเม็กซิโกเมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอเมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกนเมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินเมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีเมืองเมมฟิสรัฐเทนเนสซีแล้วก็นครอินเดียนาโพลิสนะครับรัฐอินเดียนา ตามข้อสรุปนะครับที่อ้างอิงจากเว็บไซต์ justice dot gov นะครับของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุว่านับจากโครงการนี้ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับในวันที่ แปด กรกฎาคมปีที่แล้ว ได้จับกุมผู้กระทำความผิดนะครับโดยรวมได้มากกว่า หกพัน กรณียึดปืนได้มากกว่า สองพันหกร้อย ครั้งแล้วก็จับกุมยาเสพติดได้มากหลายร้อยกิโลกรัมนะครับอดีตรัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐวิลเลียมบาร์ครับใช้คำว่าปฏิบัติการนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด แต่จากข้อมูลที่ทางสำนักข่าว วี โอ เอ ไปรวบรวมมานะครับพบว่าจำนวนการฆาตกรรมใน เก้า เมืองที่มีปฏิบัติการ Operation Legend ในปี สองพันยี่สิบ กลับมีอัตราเฉลี่ยที่สูงกว่า สองพันสิบเก้า ครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเมืองมิลวอกกี้นะครับมีการฆาตกรรมเพิ่มขึ้นมากที่สุดในปีที่แล้วสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับตามมาด้วยนครชิคาโกที่ปรับตัวสูงขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมืองเมมฟิสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมอย่างเจฟ แอชเชอร์นะครับระบุว่าการฆาตกรรมและก็การใช้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นมาจากหลายปัจจัยครับในปีที่ผ่านมานั้นมีทั้งจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจที่ทรุดตัวแล้วก็การประท้วงต่อต้านตำรวจจากการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์เมื่อปีที่แล้ว ส่วนหัวหน้าตำรวจในพื้นที่เมืองแคนซัสซิตี้นะครับอย่างริกสมิธครับบอกกับ วี โอ เอ ว่าแม้ภาพรวมนะครับจะมีจำนวนฆาตกรรมในปี สองพันยี่สิบ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบเก้า แต่ส่วนตัวครับเขาคิดว่าถ้าเกิดไม่มีปฏิบัติการ Operation Legend ยอดอาชญากรรมที่เราเห็นคงจะย่ำแย่กว่านี้ แต่เราจะบอกได้ไหมครับว่าที่ผ่านมาปฏิบัติการ Operation Legend ประสบความสำเร็จ เราควรจะมองปฏิบัติการที่ได้รับงบประมาณมากกว่า หกสิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ว่าได้ผลตามคาดหวังหรือไม่ เควินโนวัคครับอาจารย์ด้านอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยมิสซูรีรัฐที่แคนซัสซิตี้นะครับระบุว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรมล่าสุดยังบอกไม่ได้นะครับว่า Operation Legend ช่วยลดความรุนแรงจริงหรือไม่ นอกจากนี้นะครับโนวัคยังระบุด้วยนะครับว่าเนื่องจากโครงการนี้ทำกันแบบระยะสั้นครับจึงไม่อาจที่จะคาดหวังว่าจะทำให้อาชญากรรมโดยรวมมีจำนวนน้อยลงได้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความตั้งใจและก็เจตนาที่ดีของภาครัฐนะครับแต่ว่าการที่จะประเมินผลว่าคุ้มไม่คุ้มผ่านไม่ผ่านคงเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่ามีหลายปัจจัยรุมเร้าจริงๆถ้าเกิดเป็นความคืบหน้าของโครงการนี้เราจะหยิบจับนำมารายงานเพิ่มเติมครับคุณนิติการครับ
โอ้เป็นความคืบหน้าของโครงการที่ต้องแก้ปัญหาอาชญากรรมในประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันคะส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องราวสั้นๆนะคะเอ่อด้วยเหตุการณ์ภาพไม่ตรงปก อันนี้ไม่ตรงปกจริงๆ เพราะว่าทาง Associated Press ค่ะรายงานว่ารูปที่ทางว่าที่รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสเนี่ยนำไปใช้ขึ้นปกของนิตยสาร Vogue ฉบับเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยไม่ตรงกับที่ทีมงานเขาตกลงกันไว้ ก็คือรูปก็มีการโพสต์ของทางนิตยสาร Vogue เมื่อสุดสัปดาห์นะคะ โดยโพสต์ภาพของว่าที่รองประธานาธิบดีแฮร์ริสสองรูปด้วยกัน รูปแรกก็คือใส่เสื้อสูทที่เป็นสีฟ้าอ่อนดูเป็นทางการนะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งก็เป็นการใส่เสื้อที่ค่อนข้างจะสบายก็คือเป็น blazer เป็นสูทนี่แหละที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าใส่รองเท้า sneaker Converse เข้าไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา เพราะว่าทางทีมงานของว่าที่รองประธานาธิบดีก็บอกว่ารู้สึกผิดหวังค่ะต่อการตัดสินใจของนิตยสารที่นำรูปดังกล่าวในชุดในชุดที่ใส่รองเท้า sneaker เนี่ยขึ้นปกนิตยสารนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามได้ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ และทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ